สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 18 นะครับ เดือน 8 ปี 65 ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ แล้วก็การ ดูกราฟนะครับ สิ่งที่ผมพูดนะครับ ไม่ใช่เป็นการแนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตัว Bitcoin นะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวของ Luna ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า พูด Bitcoin ไปวิเคราะห์ไปมันหมดแรงนะครับ Luna เขาไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่นะครับ เช้านี้นะครับในกระดานของ OKX นะครับ Bitcoin อยู่ที่ 23,369 ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัวของ Ethereum นะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับ837 นะครับผม Luna อยู่ที่ 1.90 ดอลลาร์นะครับ จะเป็น Luna ใหม่นะครับ ส่วน ADA 0.53 ดอลลาร์ DOS อยู่ที่ 0.08 นะครับ LUNC อยู่ที่ 0 4 ตัว 9447 นะครับ ชิบะอยู่ที่ 0 4 ตัว 1485 นะครับผม babydoge อยู่ที่ 0 2 4 6 0 ที่ 6 8 ตัวแล้วก็ 533 นะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่า Bitcoin จะ rebound ได้หรือเปล่านะครับ แต่เราจะมาดูตัวของ Luna ใหม่กันก่อนเลยนะครับ ในกระดาน OKX นะครับผมเพิ่งเห็นนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมมือไปโดนตัวไหนมานะครับ จะมีเครื่องหมายในการ sell ด้วยนะครับ มีเครื่องหมายในการ sell การ buy ด้วยนะครับนี่ผมเห็นแวบๆมานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกระดานเทรดของ OKX นะครับเดี๋ยวผมยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่ามีตัวของ future มี robot trade แล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับ ก็มีหลายกระดานนะครับ ทั้งไทยทั้งนอกนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเปิดกระดานไหนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็เอาแค่มาบอกกล่าว เดี๋ยวจะตามอีกว่ากระดานไหนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเนี่ย ผมเห็นมันมีด้วยนะครับเนี่ยมีเช่นตัวนี้ Luna นะครับเนี่ยจะมีคำสั่งซื้อคำสั่ง buy เนี่ยโซนนี้นะครับเนี่ยโซนนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเป็นคำสั่ง sell หรือ buy ต่อไปนะครับเนี่ยมีแนวโน้มนะครับยังมีคำสั่ง sell อยู่นะครับผมนะยังไม่ได้มีคำสั่ง buy นะครับ โอเค 1.90 นะครับ 1.90 ผมคิดว่า Luna ใหม่นะครับก็ลงมาในโซนรับแล้วนะครับโซนรับ แต่มีโอกาสที่จะติ้งดิ่งลงมาได้นะครับแต่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ0 1.60 เนี่ย1จุดตรงเนี้ยนี่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะติ้งไส้ลงมาได้นะกรณีลึกสุดนะครับถ้าไม่ลึกสุดก็ประมาณน่าจะแลบมาแถวโซน 1.83 1.80 โซนนี้ นะครับหรือไม่ก็วันนี้แท่งนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวทำเป็นสีเขียวๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยโซนนี้โซนตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นโซนนี้แล้วก็ขึ้นต่อ จนกว่ามันจะบีบองศาตรงนี้ประมาณ 4-5 วันนะครับผมว่านะตรงนี้นะต้องบีบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ระเบิดแท่งนี้ก็ยาวเฟื้อยเลยนะครับครั้งก่อนเทคไปตรงนี้องศาตรงนี้มันสูงมากๆนะครับต้องเยื้องลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแล้วก็ระเบิดขึ้นหรือระเบิดลงนะครับโอเคนี่คือกราฟของตัว Luna ใหม่นะครับ Luna ใหม่นะครับผม โอเคครับตัวต่อไปครับผมจะดูของ Luna Classic นะครับ Luna Classic ตอนนี้อยู่ที่ 04ตัว9427นะครับ9427นะครับก็ pattern เป็นแบบนี้นี่คือคำสั่งซื้อคำสั่ง buy นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยมีตัว B นะครับตัว S ก็คือ sell นะครับผมหน้าเป็นคำสั่ง sell นะครับประมาณนี้ ดังนั้นแล้วเราก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับเพื่อนๆตาม frame day แล้วกันนะดูภาพใหญ่นะครับตอนนี้ต้องการกิน future นะครับถ้าเกิดใน Binance เนี่ยไปอยู่แบบนี้ครับ 19,000 19,000 อยู่แบบนี้ครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แล้วก็ทิ้งไส้ลงมาก็แล้วแต่นะเพื่อนๆใครตั้งไว้ก็ผมคิดว่าก็มีโอกาสได้เช่นกันถ้าเกิดบิตคอยลงหนักนะครับแต่ประมาณสัก 7,000 เนี่ยมีโอกาสทิ้งไส้ลงมาได้แต่ในกรอบนี้ครับนะครับถ้าอยากได้ส่วนเหลือความปลอดภัยก็ทิ้งไว้ตั้งไว้ที่ราคาที่หางนะครับตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ sell ไว้ที่หางนะครับมันจะได้แบบนี้เลย นะครับก็ลุ้นกันต่อตอนนี้ 9,400 ว่าจะไป 10,000 กว่าหรือว่าศูนย์เพิ่มศูนย์หาย ศูนย์หายได้อีกเมื่อไหร่นะครับผมนะครับนี่คือสำหรับกราฟของ Luna NC นะครับตัวต่อไปนะครับตัวของ Shiba Inu นะครับอยู่ที่0ใน Shiba เขามีคำสั่งตัว future นะครับจะมีคำสั่ง sell คำสั่ง buy นะครับดูตาม frame เล็กตาม frame ใหญ่นะครับตอนนี้มีคำสั่ง buy แล้วนะครับนะเนี่ยมีคำสั่งแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่0 4ตัว1481นะครับสำหรับตัวของ Shiba Inu นะครับผม ลุ้นกันต่อไปนะครับหวังว่าจะ rebound ขึ้นกลับไป test แต่แถวโซนนี้ได้ในวันนี้นะครับแต่แถวโซน1533เนี่ยโซนนี้นะครับแต่แถว 1,500 กลมๆเนี่ยครับนะ1480นะครับว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาร้อนแรงกว่าตลาดนะครับดู time frame day นะครับผมนะเบรกแนวต้านขึ้นมาโซนนี้เมื่อก่อนที่ผมบอกว่ามันใกล้ระเบิดเส้นนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วบีบปากแคบขึ้นมาพุ่งขึ้นไปป๊าบขึ้นไปเลยเนี่ยตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วตัวของอื่นๆก็เช่นกันก็มีโอกาสทำแบบนั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Dogecoin Dogecoin ก็มาดูด้วยกันเนี่ย time frame เนี่ยมันจะบีบตรงนี้ระเบิดนะครับระเบิดนะครับดังนั้นแล้วเราไปดูตัวของ Luna ของ Luna ตรงนี้กันนะครับ Luna ของ Luna Classic นะครับ ตัวไหนนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ จำไม่ได้แล้ว ที่ระเบิดนะครับเดี๋ยว Baby Doge ระเบิดไปแล้วนะครับ ตัวไหนนะครับเมื่อกี้1ชั่วโมง S1 S4 หาไม่เจอแล้ว Dogecoin ADA ตาม frame day ADA ก็ระเบิดไปแล้วนะครับดังนั้นแล้ววนกลับมาต้องเป็นแนวรับนะครับ ADA ก็อยู่ประมาณโซนนี้ 0.495 นะครับมีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ผมจะไปดูตัวของ Bitcoin แล้วเมื่อกี้ลืมเลยนะครับว่าตัวไหนแล้วผม ที่มันระเบิดนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเรายึดตาม frame day time frame day ก่อนหน้านี้เราพยายามให้มันเส้นนี้เมื่อคอมอยู่แบบนี้นะครับมันอยู่ต่ำมาตลอดเนี่ยแบบเนี้ยแล้วบีบไปเรื่อยๆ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 จน break ตรงเนี้ยเบรกแนวต้านขึ้นมาหลายวันตรงนี้เบรกขึ้นเบรกลงเบรกขึ้นเบรกลงซ้ายขวาตรงนี้นะ ตรงนี้ เดี๋ยวเก็บให้หน่อย แบบนี้นะครับปั๊บเนี่ยครับแบบนี้ขึ้นลงเบรก จนพุ่งแบบนี้แล้ววนกลับมาจะต้องเป็นแนวรับที่สำคัญให้ได้โซนนี้ อาจจะลงมาอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคโซนนี้อาจจะลงมาอีกสักรอบก็ได้นะครับแต่แถวโซน1,200นะครับ1,200ก็ระมัดระวังไว้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะดูตัวของ Ethereum ให้นะครับ Ethereum ตอนนี้ 1,846 ดอลลาร์นะครับ ครับชั่วโมงก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่แถวโซน 1880 นะครับ 1880 หรือบวกลบ 1,840 นะครับ ตอนนี้ 1,846 อาจจะไปประมาณ 1,880 นะครับสำหรับตัวของ Ethereum ตาม S4 นะครับ Day 1นะครับ หวังว่าจะเป็นแท่งนี้ปิดไปได้นะครับ เนี่ยลักษณะการเคลื่อนที่ของราคาที่ผมบอกไว้ในกลุ่มนะครับว่าไม่ว่าบิตคอยหรืออะไรเนี่ยบางครั้งมันลงมา 7 วันแล้วมันขึ้นไป 3-4 วันแล้วมันลงต่อนะครับดังนั้นแล้วตามเทรนขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแดงๆกี่วันนับวันดูนะครับนับแท่งดูนี่คือแท่ง day เนี่ยแล้วตรงนี้พอหรือยังแล้วไปต่อหรือเปล่า ลงมากี่วันแล้ว ลงมากี่วันแล้วเรามานับด้วยกันนะครับ1 2 3 4แดงนะครับ อาจจะขึ้นเป็น1แดง2แดงเลยก็ได้ก็แล้วแต่นะครับหาจังหวะย่ออีกครั้งแล้ว follow buy ก็ได้นะครับผมโอเคครับตัวของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ test ตัวแล้วนะครับ S4 S4 นะครับสวยงามมากแท่งต่อไปก็น่าจะเป็นประมาณสัก ไม่แน่ใจว่า 11โมงหรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ เพื่อนๆดูตาม frame day แล้วกัน day ลงมากี่วันนะครับผมก็พูดไว้ในกลุ่มแล้วเช่นกันนะครับตรงนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิด rebound ได้ก็ดีนะครับเพื่อนๆนะมันจะไม่ต้องทำจุดทำสุดใหม่เป็นแบบนี้ รอเบรกอีกครั้งนึงเดี๋ยวเบรกก็ขึ้นแดงนะครับรอบนี้นะครับไป 25,000แล้วก็น่าจะไป 30,000 ทีเดียวเลยนะครับโอเคนะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นแล้วตามเฟรม4ชั่วโมงแท่งต่อไปจะเป็นยังไงแท่ง 11โมงก็เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ว่าหลักการที่ผมพูดและเหตุผลมันใช่หรือไม่นะครับแล้วก็แท่งต่อไปมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคไปตรงไหนนะครับแท่งต่อไปถ้าประมาณ S ต้องมาโซนนี้นะครับแต่แถวโซนราคา 23,800 เนี่ยตรงเนี้ยแท่งนี้ นะครับน่าจะมาได้นะครับแต่แถว24,000 ดอลลาร์แล้วกันนะ 24,000 ดอลลาร์ โอเคครับนี่คือกราฟของบิตคอยนะครับผมอัปเดตกันสั้นๆเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแล้วก็สนับสนุนก็สามารถ ทักหาได้นะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ